ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันพระใหญ่ของวันจันทร์พอดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามเลขธูปยายคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ไปข้ามโขงคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ของยายเพิ่น ปีนี้เพิ่นก็อายุ 12 ปี 92 ปีแล้วพี่น้อง ไปข้ามโขงคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ของยายเพิ่นเด้อ ข้ามโขงครับพี่น้อง ของบ่าวเชียงคานเนาะ ผมเองก็มาตามเลขธูปยายคือเก่า มาเกือบบ่ทันครับพี่น้องเนาะ มาฮอดไม้เลข 7 หมดเรียบร้อยครับพี่น้อง ยายเพิ่นให้ถามว่างวดองหนึ่งมีไผถืกบ่น้อพี่น้อง เพิ่นว่า งวดองหนึ่งเพิ่นขอของวันพระคือกันครับพี่น้องเนาะ ขอวันพระครับพี่น้อง วันพระของวันจันทร์วันที่ 6 ยายเพิ่นขอครับพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ 742 ครับพี่น้องเนาะ ชุดนั้นได้ 742 พอดีวันจันทร์เลขบ่ออกครับพี่น้อง ไปออกวันที่ 8 ของวันพุธเนาะ ออกวันที่ 8 ของวันพุธ ยายเพิ่นว่าพี่น้องถืกบ่น้อ เพิ่นว่าถืกบ่ลาวว่า ถืกนำยายบ่ลาวว่า พี่น้องเฮา เพิ่นก็อยากถามเนาะ ก็ยายลาวก็ถามซื่อๆดอกพี่น้อง แสนยายแตกเด้อพี่น้องเนาะ แสนลาวแตก เรามาฮอด เพิ่นก็ถามผม เพิ่นก็พักไป พักไปหลายมื้อเนาะพี่น้อง ก็จูดแต่เฉพาะวันพระเท่านั้น เพิ่นก็พักไป มาฮอดก็ถามว่าบ่าวเชียงคานถืกบ่น้อมื้อนี้ มื้อวันที่ 6 แล้ววะ พอวันที่ 6 นั่นคือบ่เข้าพี่น้อง ก็เลขไปออกวันที่ 8 เนาะ แสนยายลาวก็แตก แสนแตกพี่น้องเนาะ ออก 74 วันนั้นครับพี่น้อง แสนแตกแล้ววะ มาฮอดแล้วก็แบ่งบ่าวเชียงคานใส่อยู่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ถือว่าขอบคุณยายหลายๆเด้อที่แบ่งเงินใส่มื้อนี้เนาะ ว่าบ่เอาแล้วว่าเอาไปใส่โลด แสนแตกแล้วว่าได้บักหลาย บ่าวเชียงคาน ถามเอฟซีบ่าวเชียงคานนำแน่ว่าถืกนำบ่แล้ววะ มื้อนี้ยายเพิ่นก็ขอไปข้ามโขงคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดโชคดีในยายงวดที่ผ่านมาของวันที่ 8 นั่นเม้นมาแน่เด้อพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง ยายให้ถามซื่อครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ มาตามเลขธูปยายอายุ 92 ปีคือเก่าครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันพระใหญ่ครับพี่น้อง 15 ค่ำพอดีเนาะ เอามาเบิ่งมาเอาในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะพี่น้อง ก็ยังดีอยู่ มาฮอดเพิ่นก็แบ่งใส่ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นโชคดีหลักแสนครับพี่น้อง ของวันที่ 8 มื้อนี้ก็วันจันทร์ของวันที่ 13 เด้อพี่น้อง วันจันทร์ของวันที่ 13 ส่วนมากยายเพิ่นก็จุดไว้แล้ว เพิ่นสิตามอยู่อาทิตย์หนึ่งเลยครับพี่น้อง คือตาม 3 มื้อเนาะ ของยายเพิ่น เพิ่นสิตามแบบนี้ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นสิตามเป็นอาทิตย์ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิพักไปเนาะพี่น้องเฮา สุดวันหนึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมาของวันที่ 6 เพิ่นขอวันพระคือกันครับพี่น้อง แต่เลขไปออกวันพุธเนาะ ยายลาวก็ได้หลายเติบแล้วว่าแสนแตก ก็เพิ่นแบ่งบ่าวเชียงคานใช้อยู่พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ว่ายายสิได้ตัวใด แต่ว่า 7 โผล่มาแล้วพี่น้อง ตัวที่สองกำลังโผล่เนาะ 7 นี่ก็ชัดดีครับพี่น้อง ถือว่าชัดดีครับเนาะ 7 ตัวที่สองเป็นหยัง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะพี่น้องเฮา ให้ปังๆ อีกเด้อยาย ถือว่าโชคดีแฮงพี่น้องเนาะ ได้ถึงหลักแสนพี่น้อง ของวันที่ 8 ที่ผ่านมาเนาะ ยายเพิ่นโชคดีแฮงครับพี่น้องเนาะ ขอวันจันทร์วันที่ 6 เลขไปออกวันที่ 8 พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 13 ครับพี่น้องเนาะ ของวันจันทร์คือกัน วันที่ 13 ของวันจันทร์คือกันครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เป็นพระใหญ่ครับพี่น้องเนาะ เป็นวันพระใหญ่ครับพี่น้อง พอดียายเพิ่นติดพระกฐินไว้ ก็ได้เบิ่งไปนำเนาะ เพิ่นมาติดพระกฐินไว้ ย้านหลงวันพระครับพี่น้อง เพิ่นก็ติดไว้เลย พอได้แนมเห็นคักๆ เนาะพี่น้อง 7 ก็ชัดดีพี่น้องเนาะ โทรศัพท์ผมก็อยากเมอๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ เวลาซูมแล้วมันสิแตก ก็สิเมอๆ จักหน่อยครับพี่น้อง 7 ชัดดีครับพี่น้อง แต่ตัวที่สองสีดำๆ เนาะ เฮาก็มาเบิ่งมาเอาเลขธูปยายในกันเด้อพี่น้อง ตัวที่สองดำๆ จักหน่อยพี่น้องเนาะ เบิ่งบ่คักคือกัน ตามสายตาก็น่าสิ 74 ล่ะพี่น้อง มื้อนั้นก็ 74 ชัดดีอยู่ ของวันจันทร์วันที่ 6 แต่เลขไปออกวันพุธ ขอวันจันทร์ดันไปออกวันพุธพี่น้อง วันจันทร์บ่ออกเนาะ มื้อนี้ยายก็ขอวันจันทร์คือเก่าครับพี่น้องเนาะ วันจันทร์พระใหญ่ วันจันทร์ถืกวันพระใหญ่พอดีพี่น้องมื้อนี้เนาะ 15 ค่ำ โอ้ ยายลาวได้หลายอีหลีพี่น้อง แสนแตกว่าซั่น โอ้ย ลาวแบ่งผมใช้ตั้ง 500 พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อยาย อายุก็ 92 ปีแล้ว ผมว่าบ่เอาดอกยาย เอาไว้ยายซื้อยากิน โอ้ เอาแหน่เนาะ พอได้ในกัน ลาวว่า พอได้บุญได้ทานในกัน ลาวว่า พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานในกัน บ่าวเชียงคาน ลาวว่า บ่เอา ลาวก็ยัดใส่มือครับพี่น้องเนาะ ก็พอได้ทำบุญสุนทานในกันเนาะ ซื้อขนมนมเนยให้พระสงฆ์องค์เจ้า ครับพี่น้อง ขอบคุณยายหลายๆ เด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อยาย ปี 68 นี่ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงคือเก่าเด้อยาย อยู่ดีมีแฮงเนาะยาย 74 ล่ะพี่น้อง ตามสายตาบ่าวเชียงคานเนาะ น่าจะเป็น 74 ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสีดำเนาะ แนมตาเปล่า บ่ได้แนมในกล้องก็ชัดอยู่ครับพี่น้อง 74 ของวันจันทร์วันที่ 6 วันพระนั่น ยายขอวันจันทร์ ไปออกวันพุธพี่น้องเนาะ แสนยายแตก มื้อนี้ก็วันจันทร์ของวันที่ 13 คือเก่าครับพี่น้อง ไปข้ามโขงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายเพิ่นสิพาข้ามโขง ไปเมืองลาวครับพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวเพื่อนบ้าน ข้ามโขงเด้อพี่น้อง ไปเที่ยวเพื่อนบ้านมื้อนี้ของยายเพิ่น สุดบางหนึ่งยายก็ได้หลายเติบแสนแตกพี่น้อง แล้วออกคนละมื้อ มื้อขอบ่ออก ไปออกมื้อหลังครับพี่น้องเนาะ มื้อนั้นก็ขอวันจันทร์วันที่ 6 ครับพี่น้อง ไปออกวันที่ 8 ส่วนมื้อนี้ก็วันที่ 13 เด้อพี่น้อง ของวันจันทร์วันพระใหญ่พอดี 74 ชัดดีครับพี่น้องเนาะ 74 74 ชัดดีอยู่ มาลุ้นตัวที่ 3 ด้วยกันครับพี่น้อง ว่าจะได้ตัวใดเนาะ 74 ก็ชัดดีอยู่พี่น้อง อ่ะ 744 บ่พี่น้อง เลขคู่บ่ เอาพี่น้อง เลข 746 746 ครับพี่น้อง ตามสายตาบ่าวเชียงคานเนาะ 746 เด้อพี่น้อง สรุปตัวเลข 746 ครับพี่น้อง ตามสายตาเนาะ 746 ชัดดีครับพี่น้องเนาะ 746 หรือพี่น้องแนมเห็นตัวใดก็ว่ากันไปเด้อพี่น้อง แต่บ่าวเชียงคานเห็น 746 เด้อพี่น้องเนาะ 746 ขอสรุปตัวเลขเด้อพี่น้อง 746 ผมเองบ่าวเชียงคานขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวเชียงคานเนาะ ไปข้ามโขงเด้อพี่น้อง ของยายเพิ่นมื้อนี้ ข้ามโขงครับพี่น้อง เลขธูปยายข้ามโขง ของวันที่ 13 มกรา 68 ครับพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์พอดีครับพี่น้องเนาะ โชคๆ ดีๆ มันๆ กันทุกคนเด้อ 468 ครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานขอสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ